เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับมา Escape กับผมป้อมนะครับผมมากดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เหรียญนี้ผมดูไว้นานแล้วนะครับผมมันที่เกิดดูจนเว็บไซต์มันหายไปแล้วนะครับ คนติดตามอยู่ 3,600 คนนะครับผม คือจริงๆเว็บไซต์มันก็ยังอยู่แหละแต่ มันไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจมากขนาดนั้นนะแล้วก็เขาสร้างเหรียญไว้ trillion ดอลลาร์ trillion นะ เว็บไซต์ที่ดูธรรมดาเลยครับผมไม่มีอะไรเลยนะใส่หน้าจอกระต่ายเข้าไปนะครับผมจบแล้ว มี liquidity lock ได้นะครับ แต่ มัน ผมไม่นี่นะไม่ connect นะครับ คือถ้าคุณล็อกไปนะใน169วันถูกแล้ว169วันนะครับผม ถึง4ไอ้นี่นะก็อาจจะราคาพุ่งกระฉูดนะครับผม ซึ่ง ผมมองว่าไม่น่าจะถึงขั้นนั้นหรอกมั้ง มี SafeMoon มีคำล็อกเก็ตอันนี้ ผมชอบอยู่นะครับผมซื้อไปอยู่นะ Save Planet นะครับผมก็ว่ากันไปนะ ก็เหรียญต่างๆพวกนี้มันก็เป็นเหรียญที่เป็นโปรเจกต์ที่ เราตอบไม่ได้ว่ามันจะขึ้นหรือลงนะครับผมแต่ ผม จะทำโปรเจกต์นะครับผม โปรเจกต์กาวนะ เก็บมันเข้าไปนะครับผมเหรียญละ50ดอลนะ50ดอลก็ตกราวๆ 1,500 บาทนะครับผม จะเก็บโปรเจกต์กาวไว้สัก10โปรเจกต์นะว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วมาติดตามกันดูนะครับว่า ปีหน้านะเหรียญกาว ระยับหำๆอย่างนี้นะครับผมตั้งแต่ ช่วง เดือนต้นเดือน นี้นะครับผมจนไปถึง นี้นะ volume ลดลงเยอะนะ volume ลดลงเยอะมากจนปัจจุบันนี้ volume ลดเหลือ50,000 ดอลลาร์แล้วนะครับผม ลดเละเทะเอาง่ายๆนะเราก็มาดูกันว่าโปรเจกต์นี้มันจะไปถึงขั้นไหนนะครับผมแต่ มองว่าโปรเจกต์แนวๆนี้นะก็เป็นโปรเจกต์ที่ หลายคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบนะครับผมไม่ได้ผิดนะ แต่เราก็ต้องศึกษานะครับผมโปรเจกต์พวกโปรเจกต์บีมี่พวกนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นโปรเจกต์ที่เจ๋งเป้งขนาดนั้นนะครับก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมเป็นห่วงนะ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมกับโปรเจกต์ Bunny Girl ว่า มันจะไปรอดถึงขนาดไหนนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน